สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตันก็เอากระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะมารีวิวให้ดูกันวันนี้เป็น MCM นั่นเองนี่ค่ะ นี่ ใบนี้เขาก็จะเป็นลายโมโนแกรมของ MCM ซึ่งมันเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะถ้าใครที่ชอบแบบนี้นะคะนี่โอ้โหใส่การ์ดได้เยอะมากๆนะคะ ดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 คือฝั่งละ7การ์ดเลยนะคะที่สามารถใส่ได้ทั้งหมดก็14ใบเลยนะคะแล้วก็ช่องตรงนี้ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะนี่ แล้วก็ บัตรที่ใช้บ่อยก็มาตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับใบนี้นี่ คือเขาจุได้เยอะมากๆเลยเราสามารถเอาพวกแบงค์นะคะใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าตรงนี้ หรือว่าจะมาใส่ช่องตรงนี้ก็มี นี่ก็มี ช่องเยอะมากจริงนะคะเดี๋ยวตอนลองใส่แบงค์พันให้ดูเนาะ ก็สามารถใส่ได้พอดีนะคะคือยังเหลือพื้นที่นิดนึงแล้วก็เลือกใส่ได้เลยค่ะเพราะช่องเขาเยอะมากจริงใบนี้คือใหม่มากๆนะคะ สำหรับใน MCM ใบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะปั๊มโลโก้ MCM ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวตันแปลให้ดูชัดๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เขามีชุดการ์ดมาด้วยนี่ เขาก็จะเป็นพวกคู่มือ อะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีการ์ดที่เขาจะบอก ตัว โมเดลนะคะ Serial Model แล้วก็ ใบนี้เขามีกล่องมาให้ด้วยนี่ แล้วก็มีถุงผ้านะคะ ก็สำหรับใบนี้นะคะตันคิดว่าดีมากๆเลยเพราะว่าใบนี้เขาใส่การ์ดได้เยอะมากๆถ้าใครที่พกพวกการ์ดเยอะๆนะคะใบนี้เหมาะเลยแล้วก็สามารถใส่แบงค์พันนะคะโดยไม่ต้องพับด้วยแต่ว่าน้องเขาจะไม่มีช่องซิปใส่เหรียญนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะห้ามลืมเลยกด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆค่ะคุณลูกค้าที่ต้องการจะติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะของร้านเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน นี่เลยสแกน QR code ตรงนี้นะคะเราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆที่ Line Open Chat ค่ะแล้วก็ฝาก follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะและสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายนะคะร้านของเราก็มีบริการนะคะหน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ